สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้คุณนำไปปรับใช้กันด้วย โดยจะเป็นเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขค่ะ รวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ใดๆก็ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สำหรับสีมงคล วันอาทิตย์นี้นะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้ดำใช้เทาค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์เสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีชมพู ยกเว้นคนเกิดวันพุธ <coughs> เสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภค่ะ ใช้เขียวยกเว้นคนเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์นี้พยายามหลีกเลี่ยงฟ้ากับน้ำเงินค่ะ เรามาเริ่มกันเลย คนเกิดวันอาทิตย์ 63 49 66 ค่ะ 82 38 และ 66 สำหรับการงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ต้องระวังในเรื่องของงานค้างๆนะคะ บางทีมันทั้งงานเก่างานใหม่งานที่ต้องเคลียร์งานที่ต้องสะสางนะคะ ประเด็นที่ยังค้างๆไม่เคลียร์ไม่จัดการสักทีนะคะ วันนี้ก็มันก็อาจจะเรียกว่าเกิดปัญหาขึ้นได้นะรวมถึงบางที แก้ไขปัญหาไม่ทันปัญหาบานปลายนะแล้วก็รับมือได้ยาก คือบางทีมันขยายไปปัญหามันขยายไปมันก็เลยจะทำให้แบบว่า อันนั้นก็ทำไม่เรียบร้อย อันนี้ก็ไม่เสร็จเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ภารกิจของคุณวันนี้งานราชงานหลวงนะคะ มันต้องจัดการนะเรื่องของครอบครัวนะเรื่องของ งานอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ถ้าต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีนะคะ เคลียร์ได้ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยอย่าปล่อยให้ปัญหามันสะสมค้างๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่ะ ถือว่ามีให้จ่ายนะคะ มีให้ใช้จ่ายนะคะ ตามความเหมาะสมนะพอกินพอใช้นะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลในเรื่องจัดการเรื่องที่จำเป็นต้องใช้ก็มีให้ใช้นะคะ ในส่วนของรายรับนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าในเรื่องของความสำเร็จของงาน การเติบโตอะไรพวกนี้นะคะ ก็ยังทำให้การเงินของคุณมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าในวันนี้เองอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ เกี่ยวกับเรื่องประเด็นเรื่องของการเงินนะคะ ปัญหาเก่าปัญหาเดิมเรื่องที่จะต้องเคลียร์เงินที่บางทีถึงเวลาที่จะต้องจ่ายแล้วก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าเคลียร์ไม่ได้สักทีนะมันมีประเด็นบางประเด็นหรือคนบางคนที่ทำให้คุณกดดันในเรื่องของการเงินนะก็ดูแลไปตามสถานการณ์นะคะในขณะเดียวกันอย่าคิดมากอย่ากังวลจนเกินไปนะคะภาระไหนเคลียร์ได้ก็เคลียร์ก็จัดการไปนะคะอะไรที่ยังต้องอดทนอยู่ก็ค่อยๆจัดการไปนะคะเรียกว่าค่อยๆเคลียร์ไปทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะคะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสดวันอาทิตย์แค่ใช้ชีวิตโสดนะคะก็หาเวลาว่างเวลาส่วนตัวเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะคะบางทีพอเวลาคุณว่างคุณก็อยากที่จะใช้นะในเรื่องของความบันเทิงความสนุกสนานคุณสามารถที่จะมีความสุขแบบว่าใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขได้นะคะบางทีมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่เป็นโสดนี่แหละดีแล้วนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะวันนี้ก็ต้องระวังนะคะปัญหาที่มีประเด็นเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ฝ่ายเราหรือผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนเรานะคะอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจได้นะคะแล้วคุณอาจจะคาดหวังสมมติว่าคุณมีปัญหาอยู่แต่คุณจะคาดหวังว่าให้แฟนคุณมาช่วยมาสนใจมาเอาใจใส่ไม่ได้นะคะแฟนคุณเขามีความสุขของเขามันก็เลยเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ พยายามประนีประนอมนะคะเพื่อที่จะลดปัญหาในอนาคตเนาะ สุขภาพนะคะต้องระวังพักผ่อนน้อยนะคะสิ่งที่คุณหลงไหลคลั่งไคล้คุณให้เวลาคุณทุ่มเทกับมันคุณบ้าคลั่งนะคะเรียกว่ามัวเมาอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนทำให้บางทีไม่กินไม่นอนนะคะมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เนาะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ วันนี้นะคะอาจจะต้อง พยายามเตรียมตัวนะเตรียมตัวปรับตัวนะเพื่อที่จะรับมือกับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาคือจริงๆวันนี้มันเป็นวันที่เหมาะสำหรับเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างสักครู่นะขอปรับกล้องนิดนึง โอเคค่ะน่าจะพอได้นะวันนี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยรู้มาก่อนนะคะก็ต้องปรับตัวให้ได้นะรวมถึงต้องมีความกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำความทะเยอทะยานกระตือรือร้นพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต้องมีนะ คนเกิดวันจันทร์37เลข5 47 18 41 67การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ทำงานเรื่องของการงานดีมากนะคะราบรื่นทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างสบายใจทำงานเดี่ยวดีทำงานเป็นคือทุกอย่างมันดีมันลงตัวหมดเลยนะคะคนที่ยินดีที่จะช่วยเหลือนะจะคอย support นะคะเรียกว่าไปคุยเรื่องของการงานหรือประสานงานอะไรกับใครก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวนะคะได้ทำในสิ่งที่คุณรักได้ทำในสิ่งที่คุณชอบนะรวมถึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะคุณได้ไพ่เงินที่ดีมากๆในตำแหน่งของการงานนะคะนั่นหมายความว่าความสำเร็จนะคะมันจะนำพาผลประโยชน์ที่นับกันไม่หวัดไม่ไหวมาให้นะคะเพราะฉะนั้นทำให้เต็มกำลังทำให้เต็มความสามารถได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบแล้วทุกอย่างมันลงตัวนะคะไม่เหนื่อยนะแต่ว่ามันสำเร็จนะเนาะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินยังต้องพยายามประคับประคองนะคะเพราะว่าอาจจะมีที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยมีวินัยในการใช้เงินสักเท่าไหร่ใช้ตามความรู้สึกใช้แบบเบลอๆใช้แบบอยากได้ฉันก็ซื้อไม่ได้คิดไม่ได้จริงจังอะไรมากมายรวมถึงความขยันขันแข็งความตั้งใจในเรื่องของการหาเงินหาทองอาจจะ ไม่ได้เยอะมากนะคะนะใดๆก็พยายามที่จะคือบางทีรายจ่ายของเรามันเป็นรายจ่ายทั้งส่วนตัวรายจ่ายส่วนรวมรายจ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์พวกนี้นะคะมันจะส่งผลในเรื่องของเขาเรียกว่าอาจจะเป็นการเสริมดวงเราบ้างนะคะเราช่วยเหลือส่วนรวมนะเนาะไม่ว่ากำลังกายกำลังใจกำลังสมองนะคะช่วยเหลืองานจิตอาสาพวกนี้มันก็จะส่งผล ทำให้เขาเรียกว่าเสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภได้นะแต่ใดๆก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยได้นะคะวันนี้ต้องแบบว่าเข้มงวดหน่อยมีวินัยหน่อย ความรักไม่เด่นค่ะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันที่มีอุปสรรคนะคะอุปสรรคเล็กน้อยหรือใดๆก็ตามแต่มันไม่ได้เอื้อนะคะรักใครชอบใครมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราคิดหวังนะหรือบางท่านก็ชีวิตเรามันก็ไม่ได้ราบรื่นพอที่จะแบบว่าไปคิดเรื่องของความรักนะคะก็อยู่เป็นโสดนั่นแหละนะคะเคลียร์ตัวเองก่อนนะ เรื่องของความรักคนที่มีคู่มีแฟนมีคู่นะคะก็อาจจะเจอปัญหาบ้างนะคะเรื่องของ ความโดดเดี่ยวความรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีปัญหาทำไมแฟนเราไม่มาช่วยแฟนเราไม่คอย support เราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาคนเดียวแต่แฟนเราเขาก็มีปัญหาของเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจกันและกันแล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าฉันลำบากฉันมีปัญหาเธอก็ต้องมาช่วยฉันเพราะเธอเป็นแฟนฉันเป็นคู่ของฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะต่างคนต่างก็มีปัญหาของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเอาเรียกว่าก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะอย่าไปคาดหวังว่าแฟนจะมาคอยอยู่ข้างๆเนาะ เรื่องของสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ แต่ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้ยึดมั่นในเรื่องของกฎระเบียบความถูกต้องนะคะอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไม่ถูกกฎหมายไม่ถูกตามธรรมเนียมประเพณีพวกนี้อย่าไปทำอย่าไปยุ่งนะคะมันจะสร้างปัญหาให้เราในภายหลัง ในภายหน้าได้นะคะ คนเกิดวันอังคาร แม่หมอรู้สึกเหมือนหูอื้อยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ71ค่ะ73 86 37 17 58การงานคนเกิดวันอังคารค่ะ วันนี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่ไร้เรี่ยวแรงนะคะเจอปัญหาที่ไม่รู้จะจัดการอย่างไรทำได้แค่ประคับประคองเอาตัวรอดไปก่อนนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเราเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยมีวินัยหรือว่าเราใช้พลังเยอะเกินไปวันอาทิตย์ยังต้องมาทำงานอีกเหรออะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่มีพลังเหลือพอนะคะบางท่านก็เป็นเรื่องสภาพจิตใจบางท่านเป็นเรื่องของสภาพร่างกายนะแต่ใดๆก็ตามแต่ก็ค่อยๆจัดการไปก็แล้วกันพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะแต่การที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็อาจจะยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะก็เน้นประคองตัวเนาะสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่อาจจะต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์ดูแลตัวเองเพื่ออะไรเพื่อสร้างความมั่นอกมั่นใจเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังวังชาเรามีกระจิตกระใจที่จะลุยงานประมาณนี้เนาะก็ต้องลองดูนะคะส่วนเรื่องของการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยตามสมควรค่ะไม่หวือหวาไม่โดดเด่นนะคะดวงคุณยังคงเป็นดวงที่การใช้จ่ายเงินของเราก็ support คนใกล้ชิด support คนรอบข้างนะรวมถึงบางทีใช้จ่ายด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกล้วนๆนะฉันชอบแบบนี้ฉันก็จะจ่ายแบบนี้นะคะนะรวมถึงถ้ามองในสถานการณ์ที่กลับกันหากเราหมุนเงินไม่ทันเรามีติดขัดนะคะคนใกล้ชิดคอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาให้เราได้นะคะ ความรักค่ะความรักถือว่าไม่ได้เด่นนะคะคนโสดเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะเพราะฉะนั้นนะเรื่องความรักความสัมพันธ์เราไม่ต้องไปคาดหวังนะคะมันยังไม่ใช่วันนี้นะคะออกแนวแบบว่าเจอสถานการณ์เดิมๆเช่นนะคะสนใจเขาเขาไม่สนใจเรานะคะนะคาดหวังอะไรไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแต่ว่าอาจจะเสียใจไม่เยอะผิดหวังไม่มากเพราะอะไรเพราะเคยเจอมันแล้วสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องเข้มแข็งไว้อะเนาะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะคนมีแฟนมีคู่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะหากจะต้องมีเรื่องต้องเคลียร์กันมีเรื่องไม่เข้าใจนะคะอาจจะไม่สามารถที่จะคุยกันได้โดยตรงอะนะคะนะเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งหรือการใช้อารมณ์ควรจะมีคนกลางนะคะคอยเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนกลางที่จะสื่อสารระหว่างเรากับแฟนมันก็จะลดการกระทบกระทั่งลงไปได้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนแปรปรวนนะสำหรับวัยทองอะไรแบบนี้นะคะแต่ภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าแข็งแรงอยู่ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้ต้องพยายามประคับประคองสิ่งที่มันยังเป็นของเราสิ่งที่อยู่ในมือโอกาสที่อยู่ในมืออย่าทำให้โอกาสมันหลุดลอยไปนะคะด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่นะคะสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรที่มันเคยเป็นของเราหรืออยู่ในมือเราต้องรักษามันไว้ให้ได้นะคะถ้าประมาทเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าหลุดลอยไปก็ได้นะคะ คนเกิดวันพุธ76 57 58 76ค่ะ62เลข6การงานสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้คนเกิดวันพุธงานถือว่าดีงานโดดเด่นนะคะ2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะนะตัวคุณเองอาจจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความรู้เรื่องของข้อมูลการพัฒนาตัวเองนะคะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้แต่มันก็เป็นวันของแห่งชัยชนะนะคะวันแห่งชัยชนะวันของความสำเร็จความโดดเด่นนะเอาเป็นว่าวันนี้ลงตัวทุกอย่างในเรื่องของการงานอย่าลืมใส่ใจกับภาพลักษณ์แล้วก็ ความรู้การพัฒนาศักยภาพเพื่อเพิ่มความมั่นอกมั่นใจให้เรานะคะตัวคุณเองคือเด่นกว่าใครเพื่อนแหละนะคะเรื่องของการงานส่วนการเงินอาจจะมีเรื่องปวดหัวมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องที่ทำให้หนักใจนะคะอาจจะเป็นด้วยที่ผ่านมา เรา ไม่มีวินัยในการใช้เงินไหมหรือว่าใช้จ่ายเงินเพื่อเรื่องบางเรื่องที่เรารู้ว่าไม่ควรจะใช้จ่ายบางทีซื้อมาแล้วพอมาวันนี้ฉันไม่น่าซื้อเลยนะมันเงินมันติดขัดดูมันหมุนไม่ทันอะไรแบบนี้หรือบางทีก็อาจจะมีเรื่องเสียเงินที่ โดนเอาเปรียบนะคะโดนหลอกหรือว่าโดนคน ไว้ใจแบบว่าทรยศหักหลังทำให้เสียผลประโยชน์เสียเงินและทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจนะคะก็ไว้ใจใครไม่ได้นะคะก็มีวินัยหน่อยก็แล้วกันแล้วก็พยายามอย่าคิดมากอย่ากังวลจนเกินไปนะคะ ส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักอาจจะไม่ได้เด่นมากนะคะคนโสดวันพุธยังไม่เจอคนที่ถูกใจยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะบางทีมีเข้ามานะบางท่านเจอรักต่างวัยด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ มันยังไม่ลงตัวนะคะอาจจะต้องจูนกัน ให้มากหน่อยในอนาคตนะคะใครที่โสดมานานต้องดูแลภาพลักษณ์นะคะดูแลภาพลักษณ์ให้ดีดูแลเขาเรียกว่าดูแลตัวเองนะคะอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะมันจึงจะมีโอกาสที่จะแบบว่ามีคนสนใจเราเนาะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องดูแลตัวเองเช่นเดียวกันนะคะนะพยายามแบบว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวการดูแลตัวเองความสวยความหล่อนะบางทีมันปล่อยปละละเลยไม่ได้นะคะมันจะทำให้แบบว่า เป็นยายเพอยกตัวอย่างเป็นยายเพออย่างเงี้ยแฟนก็แบบว่าไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากใช้เวลาด้วยนะคะใดๆก็ตามแต่อาจจะมีสถานการณ์คือถามว่ายังรักกันไหมก็ยังรักกันแหละนะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องงอนมีเรื่องน้อยใจมีเอาแต่ใจบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็พอให้แบบว่าเป็นสีสันนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่ต้องดูแลตัวเองค่ะประเด็นสำคัญวันนี้ สุขภาพนะคะอาจจะพักผ่อนน้อยหรือมีปัญหาด้านสายตาจากการที่บางทีใช้สายตาเพ่งหน้าจอเกินไปอยู่กับโทรศัพท์มากเกินไปนะคะต้องระวังด้วย คือต้องมีช่วงพักสายตานะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้อาจจะเป็นวันที่นะเมื่อวางแผนอะไรเอาไว้เป็นแผนการ <coughs> เป็นแผนการในระยะยาววันนี้เป็นวันที่ต้องลงมือทำอย่างจริงจังเป้าหมายในชีวิตของคุณในเรื่องอะไรก็ตามแต่มันอาจจะเป็นเป้าหมายระยะยาวแต่ว่าเราต้องเริ่ม ต้นลงมือตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะเพราะว่าอีกนานถึงต่อให้อีกนานกว่าจะถึงเป้าหมายนั้นแต่ว่าเราจะปล่อยไปเฉยๆให้มันเป็นแค่แผนการไม่ได้นะคะวันนี้เป็นวันที่เหมาะสำหรับเริ่มต้นลงมือเนาะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดี59 23 17 75 25 72 การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องปวดหัวบ้างมีเรื่องที่ทำให้น้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมฉันทำงานฉันขยันนะคะแต่ว่าเราไม่ได้รับความดีความชอบผู้ใหญ่ไม่เห็นความสำคัญแถมบางทีโดนตำหนิก็โดนอยู่คนเดียว <laughs> อะไรแบบเนี้ยคนอื่นเขาไม่ทำเขายังไม่โดนอะไรนะอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแบบนี้ก็ได้นะคะนะใดๆก็ตามแต่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีก็พอนะคะก็สงบปากสงบคำอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะนะคะคือเรียกว่าทำดีมันก็ได้ดีแหละนะแล้วตัวคุณเองจริงๆแล้วต้องระวังในเรื่องของความใจดีด้วยนะคะคืองานเราอ่ะมันโอเคอยู่แล้วแต่อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจก็ได้แต่ใดๆก็ตามแต่มันอาจจะเกิดจากความใจดีของเรานั้นเราใจดีคนขอให้ช่วยก็ช่วยอะไรประมาณนี้นะคะในขณะเดียวกันเราจะคอยช่วยคนอื่นแต่ว่าเราจะไม่สั่งเราจะไม่แบบว่าไปให้คนอื่นช่วยอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า ระวังความใจดีของตัวเองจนเกินไปแหละนะแต่ใดๆถามว่าทุกอย่างมันราบรื่นไหมมันราบรื่นนะเพียงแต่ว่าในความรู้สึกของเราเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะมีโดนตำหนิประมาณนั้นนะโดยที่ไม่สมเหตุผลนะคะ นะเรื่องของการเงินค่ะถือว่าการเงินดีนะคะลงตัวนะคะนะใช้จ่ายกันในการดูแลตัวเองใช้จ่ายในเรื่องของความจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้นะคะรวมถึงมันมีโอกาสที่เราเองเราจะเสียเงินก้อนนะคะในการที่จะซื้อของมีค่าบางอย่างซึ่งอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นนักหรือว่ามันเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยแต่เราอาจจะรู้สึกว่ามันก็จะเกิดประโยชน์ให้เราในอนาคตมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่สิ่งต้องระวังคืออะไรอย่าใช้เงินตามคนอื่นนะคะนะอย่าไปใช้เงินเพื่อที่แบบว่าเนี่ยเราใช้เงินเยอะเพื่อที่จะทำให้ภาพลักษณ์เราดูดีคนอื่นจะว่าไม่ได้อะไรแบบนี้อย่าไปใช้เงินแบบนั้นนะคะไม่ได้นะเสียเงินโดยใช้เหตุนะคะก็พิจารณาดูแล้วกันค่ะ เรื่องของความรักความรักจะไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะอาจจะต้องเขาเรียกว่า คุณเองคุณไม่ได้มองคนจากภายนอกอยู่แล้วนะคะคือถ้าไม่ดีจริงถ้าคุณไม่รู้ว่าคนเนี้ยศีลเสมอกันจริงๆคุณก็จะไม่สนใจคุณก็จะไม่ได้เปิดใจรับนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าลองเปิดใจดูก่อนเราอาจจะไม่สามารถที่จะรู้จักนิสัยใจคอของใครได้ภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะอาจจะต้องค่อยๆดูค่อยๆคุยกันไปนะคะลองเปิดใจรับดูเนาะ คนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้ก็เน้นทำความเข้าใจนะคะรู้ใจซึ่งกันและกันไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามแต่นะคะเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าบางทีเรารู้นิสัยกันรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องทำอย่างไรต้องแก้ไขยังไงนะคะเพราะฉะนั้นทุกปัญหาในความสัมพันธ์มีทางออกนะคะขอแค่มีอะไรเปิดใจคุยกันนะคะก็จะคลิกก็จะแบบว่าแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะระวังเรื่องของการกินการดื่มนะคะนะอาหารที่บางทีรู้ว่าไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็ยังกินแล้วกินแบบเยอะเกินไปด้วยประมาณนี้นะคะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะสิ่งที่จะต้องรักษาไว้คือเรื่องของความกระตือรือร้นความทะเยอทะยานความอยากที่จะประสบความสำเร็จหรือความอยากที่จะพัฒนาตัวเองเราต้องยอมรับว่าในบางเรื่องในบางเรื่องในบางสถานการณ์เรายังไม่ได้เขาเรียกว่าเรายังไม่ได้ทำเต็มกำลังความสามารถเรายังสามารถทำดีได้กว่านี้อีกเราเก่งมากกว่านี้อีกเราโตได้มากกว่านี้นะคะในเรื่องที่เราทำนะคะก็พยายามพัฒนาตัวเองหน่อยเนาะ คนเกิดวันศุกร์53 34 18เลข1 57 81การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้ถือว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการมีคนช่วยคิดช่วยทำนะคะหรือการร่วมมือนะคะกับคนอื่นนะคะ ถือว่าดีแล้วก็ ส่งผลดีกับงานของเรากับความสำเร็จของเรานะคะคือคุณเองคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายความรับผิดชอบเยอะนะมันก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าการที่เรามีหุ้นส่วนนะคะนะ มีคนที่จะเขาเรียกว่าร่วมมือกันการร่วมมือกันเรียกว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวอย่างที่บอกนะคะก็น่าจะดีกว่านะคะมีโอกาสที่ได้รับข่าวดีนะการบรรลุข้อตกลงการเซ็นสัญญานะคะการเจรจาเรื่องของการงานเรียกว่าเข้าทางคุณหมดเลยนะคะทุกอย่างราบรื่นนะคะนะหากคุณต้องการนะคะความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานนะคะเพราะการขอพรจากพระพิฆเนศนะคะจะมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานนะคะ ขอได้เลยค่ะวันนี้ เรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะนะมีพอกินพอใช้แหละแต่ว่าไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะบางท่านก็ฉันหวังว่าวันนี้ฉันตั้งใจฉันจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ว่าจะไปใช้เงินโน่นนี่นั่นนะคะมันไม่เป็นไปตามคือเรียกว่าเงินไม่มาตามนัดนะคะออกแนวผิดหวังแล้วขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ลดความคาดหวังลงเราอาจจะรู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้นจะใช้เงินอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะมีน้อยใช้น้อยนะคะ เรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะก็ยังมีแต่มิตรภาพนะคะแบบเขาเรียกว่า คนชอบพอกันเอ็นดูกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่เป็น feel เพื่อนนะคะก็ยังไม่เด่นนะเรื่องของความรักบางทีอาจจะเจอแบบในลักษณะเหมือนแบบว่าเจอคนต่างวัยก็ได้นะคะแต่ว่าการรูปแบบการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่มันยังไม่ควรที่จะไปคิดในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันนะคะพยายามเขาเรียกว่าคือบางทีก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างมีกิจกรรมของตัวเองแหละนะคะโอกาสที่จะมาหวานมาโรแมนติกมันไม่มีหรอกวันนี้แต่ว่ามันต้องไม่ขาดในเรื่องของการสื่อสารนะคะต่อให้ยุ่งยังไงก็ตามแต่ก็ต้องมีการมีพูดคุย มีส่งข้อความมีโทรคุยกันโน่นนี่นั่นนะคะต้องไม่ขาดในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะจะลดปัญหาไปได้เยอะแล้วมันจะทุกอย่างมันจะดีจะราบรื่นนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ วันนี้นะคะเน้นเรื่องของการทำตามแผนการที่วางเอาไว้นะคะแผนการวางไว้อย่างไรวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้าง1 2 3 4นะคะเน้นทำตามแผนการที่วางเอาไว้มีการลงมืออย่างจริงจังนะคะอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปนะคะเราจะเรียกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์รอก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ค่อยลงมืออะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะโอกาสมาถึงแล้วคุณเรียกว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักแล้วก็ต้องรีบลงมือนะคะทุกอย่างมันจึงจะเป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ 32 85 56 70 50 55 การงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างสบายใจนะคะนะอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะต้องระวังในเรื่องของความไม่พอดีเกินพอดีเกินความจำเป็นอะไรต่างๆนานาหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เราเน้นความสุขความสบายใจของเราเกินไปอะไรแบบนี้นะคะแต่สถานการณ์ต้องบอกว่ามันไม่หวือหวานะคะนะดังนั้นก็ต้องเน้นเรื่องของความเป็นกลางความพอดีพอดีบางเรื่องบางสถานการณ์อาจจะต้องอดทนบ้างนะคะเราก็ไม่ได้สบายไปทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็มีเรื่องต้องอดทนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ใดๆก็ตามแต่ทุกอย่างยังอยู่ในจุดที่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะอย่างที่บอกว่าระวังอะไรก็ตามแต่ที่มันสุดโต่งเกินไปนะคะนะคนค้าขายนะคนขายอาหารขายของกินอย่าคิดว่าปกติวันอาทิตย์ขายของดีอะไรแบบนี้นะคะต้องระวังด้วยว่าทำอาหารเยอะเกินไปหรือเปล่านะคือเรียกว่าลงทุนเยอะเกินไปเกินความพอดีนะมันอาจจะแบบว่าอาหารเหลืออะไรพวกนี้ต้องระวังนะคะส่วนเรื่องการเงินดี วันนี้มีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามานะคะเรียกว่าโอกาสฟลุกๆนะคะไม่เหนื่อยแต่ว่ามันเรียกว่า อยู่ดีๆก็เงินหล่นมาให้ได้หยิบได้จับเป็นเงินพิเศษนะคะอาจจะไม่ได้จำนวนมากนักเพราะว่าบางทีมันมีข้อจำกัดอยู่บ้างตรงที่ว่าศักยภาพของเราในการที่จะตอบรับโอกาสนั้นมันอาจจะเรียกว่าได้บางส่วนนะคะได้บางส่วนแต่ว่าก็เพียงพอที่จะทำให้เรามีความสุขและใช้จ่ายเงินได้สบายใจเพราะอะไรเพราะมันเป็นเงินพิเศษที่ได้มานะคะเงินที่บางทีไม่คิดว่าจะได้นะแล้วตัวคุณโดดเด่นในเรื่องของนะการบริหารจัดการประสบการณ์ในการบริหารจัดการเรื่องของการเงินเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่ก็ถือว่าดวงดีแหละเนาะ ความรักไม่เด่น คนโสดนะคะสถานการณ์ในชีวิตเราบางทีมันก็ทำให้เราเหนื่อยละนะคะมันวุ่นวายอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าจะต้องไปแบบว่ามีแฟนบางทีอาจจะเจอใครบางคนเข้ามาในสถานการณ์ในช่วงชุลมุนก็ได้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ feel ที่จะแบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะเราอยู่แบบโสดๆนี่แหละนะคะดูแลตัวเองก่อน คนที่มีแฟนมีคู่นะคนมีแฟนมีคู่เนี่ยวันนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะมีอะไรก็คอยอยู่ข้างๆกันคอยช่วยเหลือกันคอย support กันนะแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนะคะอย่าลืมว่าวันนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะนะแล้วก็หลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งหลีกเลี่ยงการทำร้ายกันทำให้กันและกันไม่พอใจด้วยการกระทำคำพูดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะก็ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า soft ๆหน่อยกันและกันนะคะ สุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงค่ะผู้หญิงวันเสาร์นะคะอาจจะต้องระวังหน่อยนะสำหรับผู้หญิงวันเสาร์คนที่ต้องวันนี้ต้องเดินเยอะๆเดินเยอะๆอะไรพวกนี้นะคะใส่รองเท้าส้นสูงรองเท้าที่มัน ไม่สะดวกแต่ดันเดินทั้งวันประมาณนี้นะคะก็ต้องระวังด้วยอาจจะมีอุ้ยขออภัยค่ะนะปวดแข้งปวดขาปวดข้อเท้าฝ่าเท้าพวกนี้ได้นะคะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ วันนี้นะคะอาจจะ ต้องสองหัวดีกว่าหัวเดียวอีกแล้วนะคะคือการที่มีคนอยู่ใกล้ชิดมีคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากใช้เวลาร่วมกับเขาหรือคนที่อยู่ข้างๆคนที่เรา เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะคะคนที่จะช่วยเหลือเราได้คอย support เราคือคนใกล้ชิดนะคะอาจจะเป็นแฟนนะคะเป็นเพื่อนสนิทนะเป็นคนคุยเป็นพี่น้องพวกนี้ก็ได้นะคะนะล้วนแล้วแต่คอย support ซึ่งกันและกันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าฉันสามารถที่จะผ่านวันนี้ไปได้ด้วยดีนะคะสองหัวดีกว่าหัวเดียวค่ะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ